มาเก็บผักบุ้งไปใส่ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง ผักบุ้งบักอย่างงามเลย ทุกคนดูสิ สวยมาก แก่หมดละ น่ารัก วันนี้จะทำก๋วยเตี๋ยวกินค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะทุกคน วันนี้ร้อนมากมาก ร้อนค่ะ พี่น้องสองต้นเลยนี่ ต้นบักอย่างใหญ่เด้อ พอก่อน เอาแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้อง ไป เราไปเข้าครัวกันเลย ไป โอเค ตามต่อด้วยต้นหอมค่ะทุกคน ต้นหอมนะจ๊ะ ลีเอาใบไต่ๆมันไหมคะทุกคน ลีเอาใบไต่ๆมันสิ เห็นปะ สวนยายราตรีมีทุกอย่างค่ะ ไม่ต้องซื้อผักสวนครัว บ่ต้องซื้อเลยค่ะทุกคน มีทุกอย่าง ทุกแนวเอาโลด นี่ แบบแดดร้อนคักมื้อนี้ แดด แดด เอาอีกจักหน่อยก่อน เพิ่มอีกจักหน่อยก่อน แต่ว่ายามแลงๆนี่อากาศดีค่ะพี่น้อง โอ้ย เหี่ยแตก โอเค เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไม่พอค่อยมาเอาใหม่ ไปทุกคน ไปเข้าครัวกันเลย เผาไฟแล้วก็จะล้างผัก ที่นี่มีพริกป่นเหรอ พริกป่นมีอยู่ ถั่วงอก เดี๋ยว เอามาใส่ด้วยหนังมัน อ่านไปหมดลูกเนาะ หมดไม่หมดก็ต้องค่อยว่ากัน เอาเลยป่ะนี่
ย้ายไปไหน
หั่นเลยนะนี่ ผักชี
ยังเนาะ
บ้านไหนสุกดอก
แซ่บไหมครับ
เอาวางก่อนบ่ เอาจานมาลองไหม
กินแกงปะ